เอ๊ะว่าเป็ดออกยังได้เป็ดรวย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 
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาตามตัวเลข เอ่อกับนกแก้วสาลิกานะคะ ได้ยินว่าตัวเลขโชคลาภออกมาสองงวดแล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็เดี๋ยวแอดมินจะลองไปถามดูนะคะ
ขายไปเด้อ
ว่าได้ตัวเลขตัวไหน ได้ยินว่าถูกสองงวดแล้วนะคะ เจ้าของบ้าน คือคุณพ่ออีหยังก่อนฮะ ที่ปะฮะ คุณ คุณพ่อเสียง คุณแม่ย้วยค่ะท่านผู้ชม เสียงดังเถอะเด้อคันอยู่ไก่นั่นเนาะ นั่นไปแล้ว เดี๋ยวสิถามเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นเพิ่นได้ตัวเลขมาจากสายได้ยินมาจากนกแก้วสาลิกานี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปถามนกแก้วเบิ่งว่า เพิ่นได้ตัวใดเนาะถูกมาสองงวดแล้วนะคะ นกแก้วสาลิกา นกแก้วสาลิกานะคะ อันนี้ก็เป็น ศาลาคุณยายหลายๆคนมานั่งร่วมกันนั่งหลินคุยกัน นกแก้วก็ เว้าดังอยู่เลยเนาะพอบุญธรรม
เบาดังชัดเจนแท้
ฮะ
เบาดังชัดเจนแท้
เนาะ คอยว่ามันเว้าชัดๆเด้
เก้าแปดนี่ได้ยิน
เจ้าได้ยินตัวใด
เก้าแปดเก้าแปดเหยียบไว้เหยียบไว้อยู่
เอาบ่ <laughs> คือคักแต่ว่าแต่ว่าข่อยนั่งอยู่ไกลๆนี่ก็ได้ยินเลยเนาะยายเนาะ
ก็เอิ้นแม่แม่ย้วยแม่ย้วย
บ่
อืมเอิ้นแต่แม่ย้วยเพิ่นน่ะ
โอ
แม่ย้วย้แม่ย้วย
บ่ เก้าแปดตัวเดียวตัวอื่นไม่ได้เบาเลยแม่นบ่
บ่ได้เว้าเลย
นะคะท่านผู้ชมนะคะเอาอันนี้ก็สิทายให้เบิ่งนะคะ เมื่อกี้เห็นแต่พ่อบุญธรรมเพิ่นไปทาย แต่ว่าที่แรกเพราะว่านกบ่เว้าก็คือว่านกบ่เว้ามันคือเว้าอยู่นางอยู่นี่ได้ยินคักอยู่เนาะ แม่นบ่
เว้าอยู่
แม่นบ่อาเล็ก
งั้นเอาอยู่
ฮะ
บ่อายเลยมักโชว์กล่องเด้อ
เฮ็ด
เหยียบไว้ได้บ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิตามไปเบิ่งก็ได้สนะ
เหยียบไว้เลย
ได้ยินแต่ว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบตัวใดนอไว้
นี่ย่อยเอาอัน อันแก้วมาให้กินน้ำ
เอาชัดๆอีกทีนึงเลย
โอ้นี่เด้อหัวอาหารเพิ่นบ่กินเด้อกล้วยเพิ่นกินหัวอาหารนี่บ่
เก้าแปดไอ้บ่ โอ้บ่มากินผลไม้เนาะ
ผลไม้บ่กินเลยบ่แม่
บ่
เหยียบไว้
โอ้
ได้ยินกับผมอยู่บ่คุณยาย
ถูกมาสองงวด
เออนี่มัน
เอาคุณยายได้ยินมาจากไหนเอา
เอาแก้วลงไว้
ถูกมาสองงวดแล้วนะคะ นกแก้วสาลิกา
เอ้ย
นกแก้วสาลิกานะคะ อันนี้ก็เป็น ศาลาคุณยายหลายๆคนมานั่งร่วมกันนั่งหลินคุยกัน นกแก้วก็ เว้าดังอยู่เลยเนาะพอบุญธรรม
เบาดังชัดเจนแท้
ฮะ
เบาดังชัดเจนแท้
เนาะ
สี
คอยว่ามันเว้าชัดๆเด้
เก้าแปดนี่ได้ยิน
เจ้าได้ยินตัวใด
เก้าแปดเก้าแปดเหยียบไว้เหยียบไว้อยู่
เอาบ่ <laughs> คือคักแต่ว่าแต่ว่าข่อยนั่งอยู่ไกลๆนี่ก็ได้ยินเลยเนาะยายเนาะ
ก็เอิ้นแม่แม่ย้วยแม่ย้วย
บ่
อืมเอิ้นแต่แม่ย้วยเพิ่นน่ะ
โอ
แม่ย้วย้แม่ย้วย
บ่ เก้าแปดตัวเดียวตัวอื่นไม่ได้บอกเลยแม่นบ่
ไม่ได้เว้าเลย
นะคะท่านผู้ชมนะคะเอาอันนี้ก็สิทายให้เบิ่งนะคะ เมื่อกี้เห็นแต่พ่อบุญธรรมเพิ่นไปทาย แต่ว่าที่แรกเพราะว่านกบ่เว้าก็คือว่านกบ่เว้ามันคือเว้าอยู่นางอยู่นี่ได้ยินคักอยู่เนาะ แม่นบ่
น้องอยู่
แม่นบ่อาเล็ก
งั้นเราอยู่
ฮะ
บ่อายเลยมาโชว์กล่อง
เฮ็ดหยังเดิม
เหยียบไว้ได้บ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิตามไปเบิ่งก็ได้สนะ
เหยียบไว้เลย
ได้ยินแต่ว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบตัวใดนอไว้
นี่ย่อยเอาอัน อันแก้วมากิน
เอาชัดๆอีกทีนึงเลย
โอ้นี่เด้อหัวอาหาร เพิ่นบ่กินเด้อกล้วยเพิ่นกินหัวอาหารนี่บ่
โอ้บ่มากินผลไม้เนาะ
ผลไม้บ่กินเลยบ่แม่
เหยียบไว้
โอ้
แก้วจ๋า
บอกได้บ่
ได้เลี้ยงคุ้ยบ่
เฮ็ดเมนูตลอด ลูกชายมาผัดแห้งเฮ็ดเมนู มามาแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ามาถามอ่ะลูกหลานมาถามน้องก็นั่นเนี่ยน้องแก้วจ๋าเดี๋ยวมามาเรียนกับแก้ว
ยังค่อยบ่
เก้าแปดบ่
เก่าที่สุดเนี่ยบ่ เงินเก่าเนาะ
เหยียบไว้ตัวไหนเหยียบไว้นะเลขตัวไหน เก้าแปด
บ่ได้สา
เก้าแปดบ่
แรกนั่นแหละ
แก้วจ๋า
แรก เอาแรก
แก้วจ๋าเก้าแปดบ่
ตอดมีแหลกบ่มาแหลก
แก้วจ๋า ฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเพิ่นว่าเก้าแปดเก้าแปด
บ่มี
เหยียบไว้ เก้าแปดเหยียบไว้
บ่มีเพิ่น
อ่าโชว์นาเนี่ย โชว์โชว์นา อ่าโชว์นาโชว์นาสวยๆเนี่ยสวยขึ้นรอวันนี้วะ
หาสิ
เหยียบไว้เลย
ไหนนี่
ไป
นี่บ่
ห้องผม
โอ้ข้างถุงใส่
ปากทางสร้างเที่ยว
เอาไม่น้อยไปข้องถุงขายมาห้าบ่หมดบ่ อ๋อไปรอตลาดเอานี่
แก้วจ๋าหยอกน้องไงเด้อหยอกแก้วจ๋าเนี่ยเด้อ
ไปห้องผมเลยจี
เอาจ้าเดี๋ยวค่อยบอกเกี่ยวไปทางไหน
ไป
ทางสามหมอนี่ล่ะ
ว่าแตะเก่าแปดแต่นอ
ปั๊มน้ำมันอันบางจากเลยเนาะ
เอาอีกตัวหนึ่งไหนยีบ่เอาอีกคู่หนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งเดียว
พี่ฟัง โอ้ ข่อยก็มาจากคุณเหรอบ่หัน
บ้านฮอด สามแยกเลยกันไปทั้งนี้
บอกได้บ่เรียกพี่พี่กินเนาะ
ฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อท่านผู้ชม
เจ้านะให้มากิน
แอดมินได้ยินว่าเก้าแปดเหยียบไว้เก้าแปดเหยียบไว้
เขากินแต่ว่าก็กินบ่ทันกับเราเนาะ
ตากเอาตัว
ฮะตากับบ่แม่
ตากแห้งแห้งตำมะฮุ่งแซ่บตัว
เอาอีกคู่หนึ่งขออีกคู่หนึ่งเร็ว เก้าตัวเดียวนี่นะเก้าหยัง
ฮะ
เก้าเหยียบไว้
ไปทางไหน
บอกได้บ่
เดี๋ยวไปเอานกสะบัดออกไปอยู่บ่ท่านได้ได้อยู่บ่ท่านได้เบา มา ตัวใดคะ
หิวโกงไปนั่งทายอยู่เฮือนโลด
พ่อบุญธรรมนำโชคได้หรือยัง เออ
เพิ่นว่าเก้าแปดมาเหยียบไว้เก้าแปด
เห็นเจ้าสัมผัสนกนกแต่โดนนะคอยสัมผัสเจ้าเนี่ยเจ้าได้ตัวใดนี่
เก้าแปดเก้าแปดเหยียบไว้
บ่
เหยียบไว้บ่
ตัวไหนถาม
ตัวใดเหยียบไว้
เจ๊ตังถาม เจ๊ตังถามผัดบุตอบเนาะบัดบุญธรรมถามผัดตอบเนาะ
แก้วจ๋า แก้วจ๋าให้เหยียบตัวใดไว้ ให้เหยียบตัวใดไว้ เก้าแปด
สามถุง
เก้าแปดเหยียบไว้ แก้วจ๋าเอิ้นแม่ก็น่าแม่ยังเกาะแม่ย้วยบ่แม่ยัง แม่ยังเกาะแม่ย้วย แม่ยังเกาะ
ตัวไหนเนาะแก้วจ๋า
ฮะ ตัวได้เกาะ
อหย่าง
ฟังมาชัดเมื่อกี้
เอาไม้กันเด้อ
บอกตัวเหยียบไว้ตัวใดเหยียบไว้นะ ตัวใดเลขไหมเลขตัวใด
จักตัวใดเด้อกะเหยียบไหวผู้หูโตจะเหยียบได้จังได้ ถามดูถ้าเจ้าถามแล้วเพิ่นตอบว่าก็นั่งอยู่เพิ่นก็ได้ยินอยู่ว่ะ เนาะ
ตัวใดเกาะตัวใดเกาะ
บอกได้บ่
ฮะ
ดูห้วยบ่ <laughs>
ไปเลี้ยงควายบ่ หืม
เอาถามว่ามาแต่วัดกุฎแฮบ่เจ้า
มาตะบ้าน มาตะบ้านนี่นะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า
อาคือว่าม่วน
โอ้ยเว่ามวนแท้จ๋า แก้วจ๋า
แก้วจ้า
แต่เก้า
แปดเก้า
แม่หน่วยว่าแปดเก้า ฮะ อิหยังเกาะ
มาแม่
เก้าแปด
โอ
มาแม่จะเกินยังเนี่ย
้ โอ้
มันจะเว่าตัวนึง
น่ะ แสดงว่าเอิญเอิญอีแม่ได้อหั่น เนาะ เพิ่นเอิญแม่หน่วยแล้วเนาะ
อืม
โอ้โอ้ถึงมาสองงวดแล้วบ่
สองงวดแล้วมันสิบเก้ามันออก
สิบเก้า
งวดสิบเก้า
อืม
ฮะ อีหยังตอนนั้นอีหยัง
หนึ่งเก้าสองงวดเดียวมันออก
หนึ่งเก้าสองงวด
มันจะหนึ่งเก้าน่ะมัน
นกแก้วนี่ บอกให้ฟัง เพิ่นบอกนะครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ออกของนกอีหลีเพิ่นว่าบ่มีผู้ซื้อนำ
ครับ
โอ
ครับ
้
ออกนกอีบอกเพิ่นว่า
ถือแต่พ่อใหญ่ย่างเพิ่นซื้อลอตเตอรี่มา
ครับ
ค่ะ
เจ้าของเพิ่น
อืม เจ้าของเพิ่นว่าติ
เขาเจ้าเก่าเมื่อตัว
แก้วเขาเจ้าอยู่ใน
เอาแก้วลงไว้ในหัน
ถูกมาสองงวดแล้วนะคะ นกแก้วสาริกา
อืม นี่ดี
นกแก้วสาริกานะคะ อันนี้ก็เป็นศาลาคุณยายหลายๆคนมานั่งร่วมกันนั่งหลินคุยกัน นกแก้วก็เว้าดังอยู่เลยเนาะพ่อบุญธรรม
เบาดังชัดเจนแท้
ฮะ
เบาดังชัดเจนแท้
สมแต่เย็บบันสีมัน
เนาะ คอยว่ามันเว้าชัดๆเด้
เก้าแปดนี่ได้ยิน
เจ้าได้ยินตัวใด
เก้าแปดเก้าแปดเหยียบไว้เหยียบไว้อยู่
เออ
เอาบ่ <laughs> คือคักแต่ว่าแต่ว่าข่อยนั่งอยู่ไกลๆนี่ก็ได้ยินเลยเนาะยายเนาะ
ก็เอิ้นแม่แม่ย้วยแม่ย้วย
บ่
อืมเอิ้นแต่แม่ย่วยเพิ่นน่ะ
โอ
แม่ย้วย้แม่ย้วย
บ่ เก้าแปดตัวเดียวตัวอื่นบ่ได้เบาเลยแม่นบ่
บ่ได้เว้าเลย
นะคะท่านผู้ชมนะคะเอาอันนี้ก็สิทายให้เบิ่งนะคะ เมื่อกี้เห็นแต่พ่อบุญธรรมเพิ่นไปทาย แต่ว่าที่แรกเพราะว่านกบ่เว้าก็คือว่านกบ่เว้ามันคือเว้าอยู่นั่งอยู่นี่ได้ยินคักอยู่เนาะ แม่นบ่
มันเว้าอยู่
แม่นบ่อาเล็ก
งั้นเราอยู่
ฮะ
บ่อายเลยมักโชว์กล่องเด้อ
เฮ็ดบ่ยากกลไง
เหยียบไว้เลยบ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิตามไปเบิ่งก็ได้สนะ
เหยียบไว้เลย
ได้ยินแต่ว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบตัวใดนอไว้
นี่ย่อยเอาอัน อันแก้วมาให้กินน้ำ
เอาชัดๆอีกทีนึงเลย
โอ้นี่เด้อหัวอาหารเพิ่นบ่กินเด้อกล้วยเพิ่นกินหัวอาหารนี่บ่
เก้าแปดเลยบ่ โอ้ผมมากินผลไม้เนาะ
ผลไม้บ่กินเลยบ่แม่
บ่
เหยียบไว้
โอ้บักพริกก่อนค่ะท่านผู้ชมลืมมังหันค่ะแต่ว่าเออ ได้ยินแตะนกว่าแปดเนี่ยก็แปดเก้าบ่คือเก้าแปดนี่ล่ะ นะแม่แปดเก้าคือเก้าแปดก็มังหัน
นี่เพิ่นมาเก่าแก่
อ้าว
เก้าแปดเก้าแปด เอาแม่ขามาขายบักพริกค่ะท่านผู้ชมอาสิซื้อบักพริกน้ำเพิ่นไหมสงกรานต์ ถุงเท่าไรนี่
บอกชัด
เก้าบาท
พาดก็ได้หลายแท้
สามถุงห้าสิบ
ได้หลายได้หลายเนาะ อ่า
เขาเคยเห็นไหม เดี๋ยวพุทธคุณ
พ่อบนทำซื้อบักพริกไปไว้อยู่บ่เฮา
อันนี้ก็มรกต
เอาจากถุง
แก้วกรกต
ฮะ
ๆเอาถุงหนึงก็พอแล้ว
เอาพี่น้องมาหลายมันสิพ่อกินบ่กินเผ็ดซะเด้นี่ เนาะ เอ
เอาสองโลดเอายังถุงเดียว
อ มันจะกิน
สามถุงห้าสิบเอาไปเลยสามถุง
อ่าสามถุงเอาสามถุงกันนะ สามถุงห้าสิบเพื่อพี่น้องมาผัดเอ็ดหันเอ็ดหีเฮ็ดเมนูตลอด ลูกชายมาผัดแห้งเฮ็ดเมนู
อีเขียวมาบ่
มามาแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขียวมาล่ะ
เออเขาเจ้ามาแล้วแต่ว่าข่อยผัดทาอยู่นี่
เอามาถามอ่ะ
อันมาที่นี่อัน
ลามาถามน้อง
ฮะ
เฮียนมันมันสร้างเฮียนแล้ว
คนนั้นเนี่ย น้องแก้วจ๋า
กระสร้างเฮือนแล้ว แต่ว่ายังบ่แล้วยังเฮ็ดประตูอยู่
อันมาท่านได้ขึ้นวะ
แม่นยังยัง
แก้วจ๋า
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
จ้าจ๋า
โอ้เว้าม่วนเด้อวะ
นั่น <laughs>
เว้าม่วนอีเนาะ
แก้วจ๋าเลขออกตัวใดเนาะ
เอาว่ามองกล่องก็เด้อคนน่ะว่าย่านกล่องได้เนี่ยโซ่
ตัวใดเนาะ
โซ่หน้าตาที่สวยให้เด้อนะ
ออกมาสองงวดแล้วบ่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็อีหยังก็แม่
ไป
หนึ่งเก้าสองงวดน่ะ
หนึ่งเก่าสองงวด
หนึ่งเก้าออกสองงวด
แก้วจ๋า บอกหนึ่งเก่าบอกหนึ่งเก่า
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นกก็บอกตัวเลขเก้าแปดเก้าแปด
ใดเนาะคะ
นะคะท่านผู้ชม
แก้ว จาริกา
ก็ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
จ๋า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
เลขออกจะออกตัวไหน ออกตัวไหนคะ
ก็เจ้าของบ้านนะคะ ก็คุณคุณพ่อนะคะ
จ๋า
ก็ถูกมาสองงวดนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นงวดที่สามนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
เลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหน เราให้ฟังแน่
เราก็นำคลิปมาเสนอเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เราให้แต่แม่สวยฟังหลาย
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
เหยียบตัวใดคะเหยียบตัวใด เหยียบตัวไหน
ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ